น้องๆสามารถปริ้นนะคะใบบัตรเข้าห้องสอบไปเผื่อก็ได้นะคะแต่ว่าตอนที่พี่ไปสอบอ่ะพี่ก็เอาไปสองอย่างก็คือบัตรประชาชนกับบัตรเข้าห้องสอบแต่พอไปถึงผู้คุมสอบก็ขอดูแค่บัตรประชาชนนั่นเองนะคะ รอบนี้สอบปกติไหมคะสอบปกติค่ะสำหรับรอบนี้ยังสอบนะคะที่เขามีประกาศการใช่ไหมเรื่องของการยกเลิกการสอบจะเป็นการยกเลิกในหมวดของวิชาเอกนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีประกาศออกมาว่าให้ยกเลิกแต่เพียงเป็นแบบการหารือการประชุมกันอยู่นะคะว่าสำหรับวิชาเอกเนี่ยนะคะยังจำเป็นต้องสอบเออมันมากเกินไปไหมน้องๆสอบเยอะเกินไปไหมแค่วิชาครูก็เพียงพอไหมอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับการสอบวิชาครูก็ยังคงมีการสอบเช่นเคยค่ะที่เขาประกาศนะคะที่มีประกาศออกมานั้นก็คือเป็นเรื่องของวิชาเอกของสำหรับน้องๆรหัสหกหกเป็นต้นไปนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าทั่วไปแล้ววิชาครูก็ยังสอบปกติเช่นเคยค่ะ สำหรับน้องที่ไปสอบวิชาเอกนะคะวันที่สิบเจ็ดตุลานี้ก็จะประกาศผลแล้วนะคะน้องๆก็คอยรอติดตามผลสอบได้